มาพูดกันถึงเรื่องของคนเมียนมาที่เสียชีวิตในพารากอนนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่ารู้สึก เสียใจแล้วก็รู้สึกเศร้าใจนะครับกับญาติพี่น้องของเขานะครับ ยิ่งได้ฟังข่าวว่า เจ้านายเขานะครับ ซึ่งจ้างเขามาหลายปีแล้ว บอกว่า <coughs> เขาเป็นคนที่มีความสามารถมากพูดภาษาไทยได้ พูดภาษาอังกฤษได้ แม้กระทั่งภาษาจีนก็พูดได้นะครับ ต้องบอกว่าเสียคนดีๆไปหนึ่งคนนะครับเสียไปแล้วไม่เป็นไรนะครับ เผื่อว่า ใครที่รู้จักเขาหรือรู้จักญาติเขาหรือรู้จักเจ้านายของเขานะครับ ต้องบอกว่า ทุกครั้งที่ผ่านมาเมื่อมีการเสียชีวิตนะครับ ครั้งนี้เป็นการเสียชีวิตของลูกจ้างนะครับ บอกเลยว่าคนที่เกี่ยวข้องหรือว่าเขาจะเรียกร้องกับใครได้ ก็คือเรียกร้องกับผู้ที่ทำให้เขาเสียชีวิต นอกจากนั้นแล้วกฎหมายนะครับ ในเมื่อเขาเป็นลูกจ้างนะครับ เขาได้รับความคุ้มครองนะครับ จากตัวกองทุนเงินทดแทนนะครับ ที่สำนักงานประกันสังคมดูแลอยู่ ได้อะไรบ้างนะครับ 1 ได้ค่าทำศพแน่ๆนะครับ จากกรณีนี้นะครับจากกองทุนเงินทดแทนเท่าไหร่ครับ 50,000 บาท 2 ก็คือทดแทนจากการเสียชีวิตจากการทำงานนะครับ ถามว่ารับจากประกันสังคมกองทุนประกันสังคมได้ไหมตอบว่าไม่ใช่นะครับ เพราะเขาเป็นการทำงานตอนนี้พี่หมอขี้ตู่ไปเองหรือเปล่าว่าเขาจะได้รับจากประกันสังคมในกองทุนเงินทดแทน ตอบว่าต่อให้นายจ้างเขานะครับ ไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนนายจ้าง นะครับ หรือขึ้นทะเบียนนายจ้าง แต่ไม่ได้ใส่ชื่อเขาเป็น ตัวลูกจ้างนะครับ ประกันสังคมก็แล้วแต่ตามข้อเท็จจริงแล้วนะครับ เช่นเดียวนะครับ เทียบข้างเคียงได้กับผู้จัดการบริษัท Mountain B นะครับผับที่สัตหีบนะครับ ได้เป็นล้านรายนี้ก็เช่นกันครับ ต้องได้เป็นล้านแน่ เพราะทำไมครับ เพราะการเสียชีวิตเนี่ย ได้ชดเชยนะครับ หลายสิบเท่านะครับของเงินเดือน ยิ่งถ้าเกิดจากการทำงานแล้วนายจ้างบอกว่าเขาสามารถส่งเงินนะครับ กลับไปที่พม่าได้เดือนละหมื่นนะครับเพราะแสดงว่างั้นนายจ้างเขาต้องจ้างมากกว่าหมื่นแน่นะครับ เพราะงั้นฐานสูงสุดของกองทุนเงินทดแทนนะครับ 20,000 บาทนะครับพี่หมอเชื่อว่าเขาได้เป็นล้านแน่ๆ นะครับ บวกกับนะครับ ถ้าเขาเป็นผู้ประกันตนด้วยนายจ้างส่งด้วย ก็จะมีเงินสมทบที่เรียกว่าบำเหน็จชราภาพ เพราะงั้นในกรณีนะครับ ลูกจ้างเมียนมาเสียชีวิตครั้งนี้นะครับ ประกันสังคมต้องจ่ายเงินผ่านกองทุนเงินทดแทนนะครับ ได้รับเงินจากกองทุนเงินทดแทนก็คือ1นะครับค่าทำศพ2นะครับค่านะครับชดเชยการเสียชีวิตจากการทำงานอีกล้านกว่าบาทนะครับ บวกกับเงินสมทบชราภาพนะครับ ที่เขาสะสมไว้กับ ประกันสังคมนั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งใครที่ดูคลิปนี้แล้วอาจว่าเห็นว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่เสียชีวิตช่วยแชร์ออกไปด้วยให้ถึงกับ นายจ้างหรือญาติของผู้ที่เสียชีวิตด้วยครับ